คำว่าอนิฏฐารมณ์ก็ได้แก่อารมณ์ที่เราไม่ชอบใจ อารมณ์ใดก็ตามที่มีเกิดขึ้นกับเราเป็นอารมณ์ที่เราไม่ชอบใจเกิดขึ้น ตอนนี้เราต้องพยายามระงับด้วยกำลังของสมาธิ คิดว่าใครจะว่าอย่างไรก็ช่างเขา เขาจะนินทาอย่างไรก็ช่างเขามันเป็นปากของเขา แล้วก็มันก็เป็นหน้าที่ของเขาที่เขาจะชมก็ได้เขาจะด่าก็ได้มันเป็นเรื่องของเขา เวลาที่รับคำด่าหรือคำชมโดยเฉพาะอย่างยิ่งคำด่า เราจะเพิ่งไปโกรธใช้จิตพิจารณาเสียก่อนว่าไอ้เรื่องที่เขาด่ามันจริงหรือไม่จริง ถ้าเป็นอาการที่ไม่ตรงตามความจริงเราก็ยิ้มได้ ว่าท่านผู้ด่านี่ไม่เห็นจะมีอาการน่าเลื่อมใสตรงไหน ด่าทรงเดชโดยไร้เหตุไร้ผล ไม่เหมาะกับฐานะที่เกิดมาเป็นคนพบพระพุทธศาสนาแต่จงอย่าโกรธ จงยิ้มเสียว่าเราดีกว่าเขาเยอะ และต่อจากนั้นไปก็ใช้อารมณ์ใจเอาเสียใหม่ ถ้าพบอารมณ์ที่เขาทำให้เราไม่พอใจ เราก็ใช้อารมณ์จับอารมณ์ลมให้ใจเข้าออกให้จิตมันทรงตัว จะด่าก็ช่างจะว่าก็ช่างนินทาก็ช่างช่างเขา เรารักษาอารมณ์ของเราให้มีความสุขใช้ได้ ถือว่าอารมณ์ความสุขเป็นปัจจัยเข้าถึงซึ่งพระนิพพานโดยง่าย อันนี้เป็นอารมณ์แบบสบายๆที่เราสามารถจะทรงตัวหักเพื่อหัดฝึกจิตระงับการอารมณ์ที่มากระทบที่เราไม่พอใจ ทีหลังก็มาพยายามหาทางระงับความอยากด้วยกำลังของฌาน ความจริงกำลังของฌานนี่มันจะระงับกิเลสได้ทุกอย่าง โลภะความโลภราคะความรักโทสะความโกรธโมหะความหลงมันระงับได้ทุกอย่างแต่มีอารมณ์หนัก เมื่ออารมณ์จิตของเรามีการทรงตัวจริงๆอารมณ์แห่งความสุขมันจะยืนตัวกับจิตของเรา มันจะไม่หวั่นไหวในเมื่อเห็นคนหรือวัตถุที่มีความสวยสดงดงาม จะไม่เกิดอาการทะเยอทะยานจากอาการที่ได้ลาภสักการะ จะไม่มีความหวั่นไหวในกำลังจิตในขณะที่มีบุคคลเขายั่วให้โกรธ อาการอย่างนี้มันจะไม่มีในจิตของเรา แล้วสิ่งที่เราจะยึดมั่นถือมั่นว่าร่างกายเป็นเราเป็นของเรามันก็ไม่มี ความจริงกำลังสมาธินี้สามารถจะกดกิเลสทุกตัวให้มันจมลงไปได้ แต่อย่าลืมว่ากิเลสมันไม่ตายเพราะมันถูกฝังไว้เท่านั้น ถ้ามันเราเผลอมาไหลมันก็โผล่มาเล่นงานเราเมื่อนั้น สำหรับคนที่ทรงจิตถึงฌานสี่หรือทรงอารมณ์สมาธิถึงฌานใดฌานหนึ่ง จนกระทั่งมีอารมณ์ชิน มักจะมีอาการเผลอคิดว่าเราเป็นพระอรหันต์ อย่างนี้ผมเองก็พบมาแม้แต่ตัวผมเองก็เหมือนกัน ตัวผมเองนี่ในการบางครั้งในตอนที่กำลังฝึกผมคิดว่าเอ๊ะนี่เราเป็นพระอรหันต์เสียแล้วหรือเนี่ย มันไม่พอใจอะไรทั้งหมด รักมันก็ไม่เอาไหน โลภมันก็ไม่เอาไหน โกรธมันก็ไม่เอาไหน หลงอะไรมันก็ไม่มี แต่ได้ว่าทำมาทำไปอารมณ์นานๆเข้ากำลังใจตกลง ไอ้เจ้าตัวรักมันก็เริ่มโผล่นิดๆเจ้าตัวโลภเจ้าตัวโกรธเจ้าตัวหลงมันก็มาหน่อยๆตอนนี้จึงรู้ตัวโอ๋หนอนี่เราพลาดไปเสียแล้วที่คิดว่าตัวเป็นอรหันต์ เป็นแค่กำลังฌานโลกีเท่านั้นแต่ความจริงแม้เราเป็นฌานโลกี แต่สามารถจะระงับอาการเช่นนี้ได้ก็ควรจะพอใจ เพราะว่ากิเลสสามารถจะกดมันให้จมลงไปได้ไม่ช้าเราก็สามารถจะห้ามหันให้มันให้พินาศได้ด้วยอำนาจของวิปัสสนาญาณ